สวัสดีครับท่านสมาชิกที่รักทุกท่านครับ กับผมในนามประธานกรรมการบริหารบริษัท ไรเดอร์ พลัส อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ครอบครัว ไรเดอร์ครับ ก่อนอื่น ผมขอยืนยันกับสมาชิกทุกท่านนะครับว่า ด้วยอุดมการณ์อันแน่วแน่ ดังสโลแกนที่ว่าขายความจริงอิงความซื่อสัตย์นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ด้าน เกษตรกรสินค้าเกษตรเป็นหลักนะครับ ผลิตภัณฑ์อาชาทอง นะฮะตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่อาชาทองได้ไปพบปะกับสมาชิก โดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนยางพารา พี่น้องชาวสวนปาล์มตลอดจนพี่น้องเกษตรกรที่เกี่ยวกับผลไม้ หรือ ชาวไร่ชาวนาทุกท่าน ผลิตภัณฑ์ของเราได้สนองความต้องการกับพี่น้องเกษตรกร อย่างแท้จริง ดังรายละเอียดที่ท่านจะได้รับชมในแผ่น DVD ชิ้นนี้นะครับ ผมขอยืนยันว่าด้วยปณิธานอันแน่วกล้าของบริษัท เราชาวไรเดอร์ทุกท่าน จะพัฒนาสินค้า ด้านการเกษตร ให้เป็นสุดยอดของผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่รักทุกท่าน และชาวสมาชิกไรเดอร์ ขอบคุณครับ
Like the legend of the phoenix, huh. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to give up who we are. So Let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 The present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. Ah.